สวัสดีจ้าวันนี้ทำอะไรกันจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาถ่ายคลิปรับประทาน
ขนม
ขนมและเครื่องดื่มนะคะ
ใช่จ้ะอันนี้คือน้ำ
อันดับแรกนะคะ
อันดับดับแรกอันนี้คือน้ำติ่งฟงนะจ๊ะ
เป็นน้ำส้มนะคะ
ใช่จ้ะ
เอาดื่มสิดื่ม
อืม ลองกินดูสิจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะ
มันไม่โทษ
อุ้ย แล้ววันไหนเราจะมากินสาหร่ายกันจ้า แล้วก็มีโก๊แก่ อีกแล้วจ้ะ
นี่อันนี้นะคะโกแก่ นี่ค่ะ ขนมโกแก่นะคะซื้อมาจากเซเว่นค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นนมนะคะนม นี่นะคะนมของน้องทามนะคะ
เอาออกมาไม่ได้จ้ะเนี่ยแกะหน่อย
นมไฮคิว อันนี้คือของยะตา อันนี้คือเป็น อ่า อันนี้คือเป็น
ขนมปังปิ้ง
ขนมปังปิ้งเอ่อ ป๊าป๊ากับแม่น้องทามเป็นขายขนมปังปิ้งนะคะ อร่อยมากค่ะ
เอ้ยแกะหน่อยสิครับ ตอนนี้ก็ได้สาหร่ายมาแล้วจ้ะ สาหร่ายมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
รับประทานได้เลยนะคะ กรอบมากค่ะ เป็นสาหร่ายแบบกรอบๆนะคะ
มีประโยชน์มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยจ้ะ
อร่อยด้วยค่ะ เป็นสาหร่ายสีดำนะคะ
จ้ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ มีรสอะไรบ้างคะ
สาหร่ายรวมกับสาหร่าย
หวาน มีรสหวาน
รวม
มีรสเค็มนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวก็จะจะอย่าพูดแรง
มีรสเผ็ดด้วยไหม
ไม่ลดเผ็ดเลยจ้ะ อืมที่เข้าไปแล้วมันจะแบบว่าผสมกันแบบว่า อืมจะมีน้ำตาลจ้ะ สาหร่ายไว้ก่อน
นี่หมดห่อแล้วนะคะ น้องทาม น้องทาม เอ่อ รับประทานไปหมดห่อแล้วนะคะ อันนี้เราจะต้องไปทิ้งขยะนะคะ
ไปจ้ะไปกัน
ต่อไปน้องทามก็จะรับนมนะคะ อันนี้ค่ะ ดื่มนมนะคะ จะได้แข็งแรงแข็งแรง อร่อยมากเลยค่ะ มันๆนะคะ ต่อไปน้องทามก็จะรับประทานน้ำส้มนะคะ
วาย
น้ำส้มติ่งฟงนะคะ อร่อยมากค่ะ ชื่นใจไหมคะ
เมื่อกี้จ้ะกินนมแล้วขมมากเลยจ้ะเด็ก
อันนี้ก็คือโกแก่นะคะ น้องทามกินโกแก่ไหมคะ
แต่ต้องกินด้วยจ้า
โชว์โชว์โชว์ อันนี้คือโกแก่นะคะ นี่ค่ะ
อืม
แม่ตาก็รับประทานน้ำนะ เป็นน้ำ น้ำเปล่าค่ะ
ขอไปละนวดขอนวดก็รับประทานน้ำน้ำเปล่าเหมือนเหมือนยาตาเลยจ้ะ
อร่อยมากค่ะ เนี่ยตัวโคแก่ โอ้โห เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เป็นเคลือบนะคะ เคลือบกับกรอบ อร่อยมากค่ะ
โอเคเป็นลักษณะแบบนี้จ้ะดูจ้ะ
น้องทำใจดีมากเลยค่ะ น้องทำวันนี้น้องทำเป็นเด็กยอดกตัญญูค่ะ วันนี้ป๊าป๊าน้องทำป่วยไม่สบายนะคะ น้องทำอ่ะก็นำผ้าชุบน้ำนะคะ ไปแปะนี่นะคะ เพื่อให้ลดลดไข้ของป๊าป๊า
ทำไมป้าหาย
ป๊าป๊าก็รู้สึก อืม
หายดีเลยจ้ะ
อืม แข็งแรงทันทีเลย พอได้กำลังใจจากน้องทาม เป็นลูกที่น่ารัก มีความกตัญญูนะคะ แล้วก็ได้ได้น้ำผ้าเย็นๆตรงนี้ค่ะ มาปิด ทำให้ไข้ลดลงนะคะ ทำให้ดีขึ้นเลยค่ะ น้องทามน่ารักมากค่ะ ไม่ได้มีใครบอกนะคะ น้องทามทำเองค่ะ
มีใครบอกเลยจ้ะก็ตอนว่าไม่สบาย แม่กับป๊าป๊าเอาน้ำที่มันเปียกๆอ่ะเอาเอาเดจูที่มันเปียกๆมาใส่แบบนี้เลยจ้ะ
ไม่ใช่ชิชชู่ค่ะ เขาเรียก เขาเรียกผ้าขนหนูค่ะ ผ้าขนหนู มาชุบ ชุบน้ำนะคะ แล้วก็แปะไปที่หน้าผากเพื่อ
ต่อไปจะกินน้ำติ่งฟงจ้ะ
น้องทำจับแล้วน้องทำไม่ดูเลยมันหก
โอ้ย
ย่าว่าไปเทใส่แก้วใหญ่ดีกว่า น้องทำทำเอียงทุกทีเลย ใส่แก้วนี้ไม่ไม่ไว้ใจ
ขอจบไปจากคลิปนี้กันนะจ๊ะ